ที่บ้านของนายสมเดช หวังแออายุ 57 ปี ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 ตำบลนาหมอศรี อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา ได้นำของสุดรักสุดหวง คือมีดพร้ากัน มีดเหลา และขวาน ที่มีอายุมากกว่า 100 ปี ที่บรรพบุรุษได้เก็บสะสมไว้ให้ นายสมเด็จผู้ใหญ่บ้านกล่าวว่ามีดพร้าเขาเรียกกันว่ามีดพร้ากัน ที่ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการตัดฟืน ออกถางป่า อายุประมาณกว่า 100 ปี ที่เห็นสภาพดีอยู่นั้น เพราะว่าคุณปู่นั้นเก็บรักษาไว้ในตู้เซฟ พอท่านเสียลูกๆหลานๆก็ได้นำออกมาใช้ อายุประมาณกว่า 100 ปี ส่วนปลายด้ามมีดพร้ากันที่มีรูปแกะเป็นศีรษะมนุษย์นั้น นายสมเด็จกล่าวว่าเป็นเอกลักษณ์ของพี่น้องชาวไทยมุสลิม ที่นับถือศาสนาอิสลาม เป็นเอกลักษณ์หนึ่งที่ช่างทำด้ามประดิษฐ์ไว้ให้ เพื่อเป็นเอกลักษณ์ของพี่น้องชาวมุสลิม เป็นโต๊ะครูที่สอนศาสนา เป็นอิหม่าม ภาษาอิสลามว่าเป็นอิหม่ามเป็นคนประพฤติอยู่ในศีลธรรม ส่วนมีดเหลานายสมเด็จกล่าวว่ามีดเหลาเล่มนี้เป็นมีดเหลาที่มีอายุเกือบ 100 ปี ก็ใช้เหลาหวาย เหลาไม้ไผ่ของจักสาน ส่วนขวานนายสมเด็จกล่าวว่าขวานเล่มนี้มีอายุกว่า 100 ปี เก็บรักษาเอาไว้อย่างดีคือไม่สึกหรอ แต่เป็นขวานที่ผสมด้วยเหล็กหมายถึง คนที่ตีสมัยก่อน ช่างตีสมัยก่อนเขาใช้เหล็กหลายเหล็กผสมกัน ก็จะมีประโยชน์อย่างเช่นการผ่าฟืน หรือพกเป็นอาวุธ และก็ใช้ประโยชน์หลากหลาย เช่นการออกเดินป่าก็ใช้เหน็บที่เอว คนสมัยโบราณก็ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือแบบนี้ติดตัวเมื่อออกจากบ้าน